จะพาเพื่อนๆมาชมหลังบ้านจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ฝนตกติดต่อกัน 2-3 วันค่ะ ตอนนี้ไม่ตกแล้วค่ะ อันนี้เป็นข้าวค่ะ เป็นต้นข้าวที่ติดมากับ ดินที่เราซื้อมาถมค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เป็นสวนหลังบ้านค่ะ นี่ค่ะ ต้นข้าวสวยมาก แต่ว่าน้ำค่ะพี่น้อง น้ำท่วมค่ะ ไม่มีทางระบายออก น้ำท่วมเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ เสียงปลา เสียงปลาบอน ต้นข้าวสวยมากค่ะ กำลังตั้งท้องเลย ปลาค่ะ อันนั้นคือปลาค่ะ ปลาเยอะเลย ปลามาตอนน้ำฝนตกครั้งแรกค่ะ น้ำมาท่วมหลังบ้านค่ะ นี่ค่ะ ดูพี่น้อง อันนี้เป็นไข่เชอรี่ค่ะ เป็นไข่หอยเชอรี่ค่ะ มันเป็นต้นข้าวที่มันขึ้นเองมากับดินเนาะค่ะ นี่เป็นไข่หอยเชอรี่ เชอรี่ก็เยอะค่ะ เชอรี่ก็หลายค่ะพี่น้อง ผักบุ้งก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ มีแต่น้ำค่ะบุ้ง นี่เป็นบรรยากาศหลังบ้านค่ะพี่น้องจ้า นะคะ ยายแขกจะพาเพื่อนๆเข้ามาชมบรรยากาศหลังบ้านค่ะ น้ำท่วมค่ะ ตอนนี้ฝนหยุดตกไปประมาณ 2 วันแล้วค่ะ นี่ค่ะเบิ้ง มีแต่น้ำเลยค่ะพี่น้อง หอยเชอรี่ก็เยอะ เราก็เคยเก็บไปก้อย หอยเชอรี่รุ่นนี้จะเยอะมาก อ้วน เพราะว่าเคยเอาไปต้มไว้ให้ลูกเขาไปก้อยกินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรอยที่เพื่อนบ้านเขามาใส่เบ็ดกบ ใส่ลอบใส่เอากบเนาะ เพราะว่ากบเยอะ มีแต่น้ำค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นข้าว นี่ค่ะ น้ำเต็มเลย อยู่ในนี้ก็จะมีปลาลูกคอกอยู่เยอะอยู่ค่ะ ปลาลูกคอกเยอะเลย เพราะเขาขึ้นมาจากสระน้ำหน้าบ้าน ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีแต่หอยแล้วค่ะ ไข่หอยเชอรี่เลยเต็มเลย เนี่ยเต็มเลยค่ะ โอ้ย นั่นกอข้าวใหญ่ๆ ตอนนั้นก็เต็มเลยจ้ะ เยอะมาก กบก็เยอะ ปลาก็เยอะ แต่เราก็ไม่ได้จับไปกินหรอกจ้า เนี่ยพามาเบิ่งต้นข้าวอันนี้เนาะ กอข้าว เนี่ยเบิ่งพี่น้อง กำลังตั้งท้องอ่ะ มีแต่หอยเชอรี่ไข่เต็มเลย แมงปอเยอะเลย นี่ค่ะ แมงปอเยอะเลย บรรยากาศประมาณ 4 โมงกว่า พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศหลังบ้านค่ะ ของยายค่ะ น้ำท่วมค่ะพี่น้องจ้า เบิ่ง ก็น่าจะท่วมนาน ปีใหม่ไม่รู้จะแห้งหรือเปล่า หญ้ากำลังสวยเลย ปกติตรงนี้ไม่มีน้ำ คุณยายข้างบ้านจะมาเกี่ยวหญ้าให้วัวจ้ะ ดูแมงปอจ้ะ แมงปอเยอะเลย นี่ค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ แมงปอ ค่ะ เกาะใบข้าวค่ะ ปอสีแดง แมงปอผีเสื้อก็เยอะ นี่ ก็แมงปอสีดำค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหลังบ้าน แต่ว่าหลังบ้านก็บ่มีหยังรกนะจ๊ะ นี่ต้นข้าวดู ต้นข้าวตรงนี้ซวบ ต้นข้าวตรงนี้สูง สูงแฮงจ้ะ นี่ ครับ เก็บหอย เบิ่งนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งหอยจ้า หอยเชอรี่เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน หอยเชอรี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ ค่ะ ทุกปีเราไม่อยู่บ้านจะมีคนมาเก็บไปเยอะ ปีนี้เรากลับมาอยู่บ้าน เหมือนเขาจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาเก็บเนาะ แต่เราก็ไม่หวงหรอก เราก็อยากให้เขามาเก็บ ดูต้นข้าวค่ะ ดูความสูงของต้นข้าวนะพี่น้อง สูงแฮง สูงมาก ที่ข้าวมันติดมากับดินที่เราซื้อมาถมค่ะพี่น้อง เบิ่ง เราก็ไม่เอาออก เราเก็บไว้ สูงมาก แต่ว่าปลา เสียงปลาบ่อนหลายแฮง นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะ ประมาณ 4 โมงแลงค่ะ บรรยากาศของเรา ผักบุ้งเราก็เก็บกินบ่อยจ้า น้ำยังท่วมขังอยู่พี่น้องจ้า บรรยากาศค่ะ หมากเม่าค่ะ คือต้นหมากเม่า ลูกออกสวยๆ เลย มีแต่ลูกสวยๆ เลย อวบด้วย มะเขือปลูกไว้ กำลังงาม เจอฝนตกน้ำท่วม ไปเลย หมากเม่าค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง กว่าจะแห้งก็คงนาน ขอบคุณนะคะ นี่คือบรรยากาศหลังบ้านของยายจ้า ของยายแขกเองค่ะ